ค่ะสวัสดีค่ะหมี YouTube นะคะ วันนี้พามาดูต้นเผือกนะคะ เผือกที่เราปลูกใส่กระถางกล่องโฟมค่ะ จากที่ปลูกแค่ เราซื้อเผือกมากินแล้วก็เฉือนเอา ปลายของเผือกนะคะ ปลายหัวเผือกแล้วก็ฝังลงไปใต้ดินเนี้ยค่ะ ส่วน รากของเขาใหญ่ๆค่ะ เราก็ไปทำของหวานกินหรือไปปั่นเป็นน้ำเพื่อสุขภาพก็ได้นะคะ หรือจะไปทำของคาวของหวานได้หมดค่ะ แล้วหัวของเขานิดนึงที่เราฝานลงไปนะคะ มันจะเกิดต้นใหม่มาให้เราเชยชมค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นรูปหัวใจนะคะ ตอนนี้สูง สูงเลยเอวของคนปลูกมาแล้วค่ะ ผมมันสวยมันวิเศษมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ มีน้ำหยดกลมๆใต้ มัน อันกระถางนี้นะคะหนึ่งต้นสองต้น แล้วก็สามต้นกำลังโผล่นะคะ อันนี้สี่ต้น โอ้สวยมากเลย ดูซิใบของเขา ส่วนตัวนะคะก็หลงไหลเผือกนะคะ ปลูกแล้ว เราก็ไม่เคยเห็นต้นเผือก ชัดๆหรอกค่ะ ก็คือเอาแต่หัวมากินนะคะ แล้วก็ ปลายของมัน ก็ลองฝานดู แล้วก็ ถ้าเราแช่น้ำนะคะ เผือกนี้ปาดปลายของเขานะคะ ตรงหัวของเขาแช่น้ำแช่ไว้สักวันสองวันเขาก็เกิดรากแล้วค่ะ แล้วเราก็มาฝังเลย แต่ถ้าใครไม่มีเวลาแช่น้ำซื้อมาแล้วก็ฝาน ยอดของเขานะคะ แล้วก็เอาดินกบๆแค่นั้นค่ะ ให้หัวโผล่ขึ้นมานิดนึงนะคะ เขาก็จะได้ต้นเผือกให้เราเชยชมแล้วค่ะ เผือกเป็นอะไรที่ปลูกง่ายนะคะ พวก ตั๊กแตนพวกแมลงต่างๆ ก็ไม่มากินใบมันด้วยนะคะ เห็นไหมคะ พามาดู กำลังสวยค่ะ อันนี้กระจุกกระจิกอยู่ อันนี้ก็ขิงนะคะ เริ่มโตแล้วค่ะ เริ่มแตก แทงออกเยอะเลยค่ะ ปลูกขิงกับเผือกนะคะ ลงในนี้ค่ะ ต้นนี้คือต้นอะไรคะ ต้นนี้คือต้นพลูคาวนะคะ มันกำลังแตกใบออกค่ะพลูคาว พวกแมลงต่างๆก็ไม่ค่อยมากินนะคะ อันนี้คือมันนะคะ มันฝรั่งค่ะ กำลังเกิดต้นสูงเลยค่ะ วันนี้มารดน้ำต้นไม้ก็ อดถ่ายคลิปไม่ได้นะคะ นะคะ สี สวยสวย อดชื่นชมไม่ได้นะคะ ก็มารดน้ำส่วนมากก็จะรดน้ำ แทบจะทุกวันค่ะ แต่ถ้าไม่ได้รดทุกวันก็วันเว้นวันนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้หมี YouTube ก็พอแค่นี้นะคะ มารดน้ำเผือกค่ะ คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ เอาต้นเผือกมาฝากค่ะ ใบของเขาบอกรักคนปลูกตลอดเวลา แล้วก็บอกรักเพื่อนๆที่เป็นเพื่อนใน YouTube ด้วยนะคะ ว่าคิดถึงนะคะ ส่วนตัวก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปค่ะ เพราะว่า เราก็ทำงานเนาะ แล้วก็ถ้ามีเวลาว่างมารดน้ำต้นไม้ก็จะถ่ายต้นไม้ที่ตัวเองปลูกแบ่งปันกับเพื่อนๆนะคะ ว่าต้นไม้ มันมีเสน่ห์ของมันเอง มันมีคุณค่า เวลาเรากินเข้าไปแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อร่างกายของเรา แล้วก็ใบของเขานะคะ อากาศของเขาทำให้ออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายของเรา ให้เรามีอากาศที่ดีๆด้วยค่ะ วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ